สวัสดีผมคือ Red Yeast Rice สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียมเรื่องราวของผมเป็นระดับตำนานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ถังเรด y ยส s t ไร c ์ Rice, รู้จักกันในชื่อข้าวยีสต์แดงหรืออังคักต่อมาในปีคศ1979ศาสตราจารย์อากิระเอนโดมีการค้นพบสารออกฤทธิ์ของยีสต์โม n a สคัสชื่อโมนาค o ลินเคและโมนาค o ลินแอที่มีอยู่ในเรส y ยสต์ไรซ์ ซึ่งเป็นสารยับยัง Inside, G, ้งเอนไซม์ HMG-CoA reductase ทำหน้าที่ยับยั้งการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรในตับแล้วคอเลสเตอรอลสร้างยังไงนะหรอ <c oughs> ปกติร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นเอง70และอีก30มาจากอาหารที่เราทานเข้าไปโอ้โหถ้าร่างกายจะสร้างคอเลสเตอรอลเองได้เยอะขนาดนี้ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมแค่ทานอาหารที่ดีและออกกำลังกายเป็นประจำมันยังไม่พอ แต่อย่าเพิ่งท้อไปคุณจัดการมันได้แค่เสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มี Rest is Rice ตรงเข้าจัดการกับต้นเหตุที่ตับโดยตรงจึงให้ผลที่แตกต่างกับผลิตภัณฑ์ลดคอเลสเตอรอลทั่วไปที่สำคัญ Rest is Rice เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีตกค้าง, <S <S งเพียงเท่านี้คุณก็จัดการมันได้อย่างตรงจุดหมดห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลสูงไปได้เลย เมื่อมองหาตัวช่วยที่ให้คุณจัดการมันได้อย่างตรงจุดต้องเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก r e s t i s t Rice สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียมที่มีปริมาณสูง600มิลลิกรัมที่ได้รับการทดสอบว่าปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้างจาก New Skin